ดูดวงชาวราศีเมษถ้าสิ่งไม่ดีเข้ามาให้รีบไปลอดใต้โบสถ์ นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถึงแม้มีเทวดา ประจำตัวค้ำชูแต่ว่าเรื่องกฎแห่งกรรมก็มีนะผมทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเข้ามาประเดประดังท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกลก็บอกกรรมแก้ไม่ได้แต่โชคชะตาให้มันเร่งรีบทำบุญกุศลวาสนาหลีกหนีไปให้ไกลถ้าปีศาจหมู่มารนางมารร้ายเข้ามาในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องรีบไปลอดใต้โบสถ์ ครับทำบุญกุศลวาสนาธรรมทานวิหารทานสังฆทานเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญรุ่งเรืองครับอยู่ในกรรมบท10นะผมเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีพรหมวิหารสี่จัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครบางคนอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่าน เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างมุ่งมั่น ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับผมให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก็ท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาไง ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เข้ามาลองเข้ามานะครับผมลองใจ นะครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบมันมีข้อแลกเปลี่ยนการชิงไหวชิงพริบการส่งมอบถ้วยทองท่านจะได้รับโอกาสทองถ้วยรางวัลอันยิ่งใหญ่นะมินิคูเปอร์ BMW นะรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่เป็นของท่านแล้ว นะผมเพราะยังออกรถใหม่ป้ายแดงทำไมจะไม่ได้ดวงชะตานี้ นะผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่ง7ถ้วย ครับคุณจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายในดวงชะตา The Oracle บ่งบอกถึงว่าให้ท่านหาหนทางสว่างไปทางซ้ายดีหรือไปทางขวาดีเลือกให้ถูกทางไปทางซ้ายบ่งบอกถึงการลื่นเริงสังสรรค์นะผมมีความสุขกับเรื่องราวต่างๆถ้าไปทางขวาบ่งบอกถึงอาหารการกิน บ่งบอกถึงว่าตั้งมั่นเอาจริงเอาจังแล้วท่านเลือกทางไหนล่ะคอมเมนต์บอกกัน ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหนทางให้เลือกท่านก็ต้องเลือกนะผมถ้าเป็นโสด นะผมยังไม่มีครอบครัวเลือกทางซ้ายครับไปสนุกสนานสุขสันต์หรรษาก่อน นะครับผมแล้วค่อยมีครอบครัวไปทางขวา นะผมถ้าท่านรีบมีครอบครัวก็จัดหนักจัดเต็มทำมาหากินค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองเร่งรีบจัดหนักจัดเต็มการชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งตัวท่านเข้ามาแน่นอนนะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่ง The World ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง The Fool นะผมในเมื่อ Hermit ตกตำแหน่งแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคการปฏิบัติดอยการนี้เริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Sun แสงสว่างมนจันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีเกณฑ์ชะตาจะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีขอทำนายว่าบุญกุศลวาสนาครั้งนี้ท่านต้องจัดหนักจัดเต็มอย่ารอช้า นะผมทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วท่านควรที่จะต้องดับเทียนหลบหลีกซ่อนเร้น เอาการดับเทียนคือทำให้ศัตรูมองไม่เห็น นะผมศัตรูมองไม่เห็นจะได้เปรียบเขาแล้วเราจะทำยังไงให้ศัตรูมองไม่เห็นก็แน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นคาถาเวทมนต์ก็แล้วแต่นะผมการปกปิดซ่อนเร้นกำบังนะครับก็เกิดขึ้นก็ได้แต่ว่าถ้าท่านไม่รู้เรื่องราวคาถาเวทมนต์ท่านก็ต้องใช้ สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดก็คือเป็นมิตรกับศัตรู ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นอย่าให้เขาเห็นคุณค่านะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณ นะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินจะได้เงินกี่บาทไม่ต้องไปบอกเขาจะบอกเพื่อเพราะฉะนั้นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงชะตาแบบนี้จะได้ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและจะกลัวทำไมล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านท่านต้องพึ่งพาอาศัยเพศตรงข้ามที่คอยสนับสนุนบางคนบอกข้าพเจ้าไม่ต้องการใครทั้งนั้นเพศตรงข้ามอย่าคิดจะมาได้แอมข้าพเจ้าบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ให้ใครทั้งนั้นเราบอกไม่ได้ถ้าท่านต้องพึ่งก็คือต้องพึ่งพึ่งในที่นี้ก็คือบอกกล่าวเล่าสิบอกเขาว่าช่วยเหลือตรงนี้หน่อยติดต่อเจรจาการค้าการขายให้ติดต่อกับเพศตรงข้ามจะได้เปรียบถ้าท่านเป็นหญิงยิ่งได้เปรียบและได้ผลประโยชน์ไม่เอาหรอครับ เอาให้ชีวิตมันสุขสบายมากขึ้นเอาให้มันราบรื่นสบายมากขึ้นไม่เอาหรอกครับเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็น นะผมในโชคลาภอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งราชสีห์มนสตะ ด้วยบุญกุศลวาสนาแบบนี้ต้องรับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะผมในเมื่อพระราชาส่งมอบถ้วยทองตกตำแหน่งตัวท่านท่านก็ต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถ้วยครั้งใหญ่จะส่งมอบมาสู่ตัวท่านเพื่อเกิดความ นะผมเจริญรุ่งเรืองสิริมงคลมันเกิดขึ้นในโชคชะตา นะในเมื่อโชคชะตาของท่านต้องหมุนเวียนแปรเปลี่ยนหรือมีการบังคับคันเรือนะผมไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก นะครับผมเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีก็เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้รับโอกาสดีๆ นะผมท่านเคยเจอหรือไม่คนได้รับโอกาสดีตลอดชีวิต บางคนก็ได้รับครั้งเดียวในชีวิต บางคนไม่มีอะไรดีเลยกับเขาเพราะฉะนั้นท่านจะได้รับโอกาสดีหนึ่งครั้งท่านจงรับเอาไว้ ถ้วยทองหนึ่งถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาถ้าท่านมองข้ามไปท่านจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆแต่ถ้าท่านนะครับผมรับอารมณ์นั้นไว้จะตกต่ำเบี้ยดินอึดอัดจำแย่เพราะฉะนั้นเอาทุกสิ่งทุกอย่างโยนลงแม่น้ำครับสิ่งไม่ดีเปรียบเสมือนนะครับโยนลงแม่น้ำนะครับ นะผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีนะผมทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดวงชะตาของข้าพเจ้าต้องแบกภาระนะเพื่อจะช่วยเหลือครอบครัวจุนเจือทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายโอ้โหข้าพเจ้ารับอยู่คนเดียวแต่ท่านมีสิทธิ์เลือกหรือไม่ดวงนี้เป็นดวงใหญ่ดวงผู้มีบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักหรอก ในเมื่อมีตั๋วตีตาจองแล้ว นะครับตีตาจองแล้วว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปีศาจหมู่มารก็จะเข้ามาทดลองใจนะครับท่านเคยเจอหรือไม่เวลาจะได้ดีทีไร มันมาอีกแล้วนะครับเวลาเราจะได้ดีเนี่ยมันมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นลองสังเกตนะครับว่าจะได้ดีทีไรจะมีอุปสรรคหมู่มารเข้ามาขัดกั้นนะครับกีดกั้นนะครับผมก็อยู่ตามตำราแหละครับนะครับเขาจึงมีเหรียญนะครับเหรียญชนะมาร เพื่อมาปราบปีศาจหมู่มารอุปสรรคนั่นเอง นะครับผมทุกคนมีอุปสรรคนะผมแต่ดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันอุปสรรคแตกต่างกันเท่านั้นเอง นะครับผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าดวงท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับพลังบวกเข้าไว้อย่ารับพลังลบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่กด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผม สวัสดีครับ